ก็นะครับสวัสดีนะครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเด็กๆวันนี้วันที่ 19 พฤษภาคมนะครับเป็นการเรียนออนไลน์นะครับวันที่ 3 ของระดับชั้นอนุบาล 3 ของเราแล้วนะครับ วันนี้ก่อนอื่นเลยคุณครูก็จะมาทบทวนให้เด็กๆก่อนนะครับถึงสิ่งที่เราเคยเรียนไปแล้ว ตัวนี้คือตัวอะไรครับเด็กๆบางคนอาจจะตอบไม่ได้แต่คุณครูก็จะบอกให้รู้ถึงเด็กๆรู้แล้วครูก็อยากจะบอกให้รู้เหมือนกันนั่นก็คือตัวกอไก่กอไก่อ่านว่ากอนะครับ ตัวนี้คือตัว ขอไข่ขอไข่อ่านว่าขอ มีตัวหนึ่งหายไปนั่นก็คือตัวขอขวดนะครับเห็นไหมครับขอไข่แล้วก็คอควายเลยที่คุณครูตัดขอขวดออกไปเพราะว่า ขอขวดจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับตัวนี้คือตัว มีเขา เขาเรียกกันว่าคอควายนะครับคอควายอ่านว่าคอ คอระฆังก็อ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ วันนี้นะครับฉอชิงคือตัวที่เราจะมาฝึกในการเขียนกันนะครับฉอชิงเด็กๆลองทายสิครับว่าอ่านว่าอะไรฉอชิงอ่านว่าฉอ ตัวนี้ชอช้างชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ตัวนี้นะครับเป็นรูปต้นไม้สองอันเรียกกันว่าชอกับเชอนะครับหรือเรียกว่าชอเชอก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียน วิธีการเขียน วิธีการอ่านนะครับชอชิงชอชิงชอช้างซอโซ่แล้วก็ชอกระเชอนะครับวันนี้เรามาเริ่มจากชอชิงนะครับชอชิงวิธีการเขียนชอชิง ตามที่คุณครูเคยสอนไปแล้วนั่นคือเราเริ่มจากหัวก่อนนะครับเขียนจากหัวแล้วก็ลากขึ้นไปนะครับลากขึ้นไปแล้วก็ลากลงมา เขียนจากหัวลากขึ้นไปเสร็จแล้วก็ลากลงมา เสร็จแล้วหัวที่สองนี่จะเขียนยากหน่อยนะครับแต่เด็กๆทำได้เพราะเด็กๆเก่ง ลากไปลากมาแบบนี้นะครับลากมาแบบนี้ ขึ้นมานะครับ ถ้าใครมองไม่ทันไม่เป็นไรคุณครูทำให้ดูใหม่ได้เสมอ ลากเป็นหัว นะครับเสร็จแล้วลากลงมา เสร็จแล้วดูดีๆนะครับเดี๋ยวดูไม่ทัน ลากมาด้านนี้ก่อนนะครับลากมา ลากวนมาเด็กๆลองดูมันจะมีลูกศรบอกอยู่นะครับเราก็ลากไปตามแนวทางของลูกศร นะครับ ลากแบบนี้นะครับ เด็กๆลองทำดูได้นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรบอกคุณครูได้ ใครยังเขียนไม่ได้บอกครูได้นะครับ ถ้าช่วยได้ครูก็จะช่วยนะครับ ต่อมาตัวที่2มีงาด้วยนะครับ เขาเรียกกันว่าชอช้างนะครับ ชอช้าง เวลาเขียนเนี่ยก็คล้ายๆกับตัวขอไข่เลยนะครับ คือเราเขียนจากหัวด้านบนนะครับ เขียนจากหัว แต่นี้เป็นลูกตาช้างนะครับ เขียนเป็นลูกตาช้างก่อน เสร็จแล้วก็เขียนหัวขึ้นมา เขียนตัวนะครับ ที่ชูขึ้นอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็คืองวงช้าง แล้วก็เขียนเป็นงวงช้างอยู่ด้านบนนะครับ เริ่มเขียนจากหัว เริ่มเขียนจากลูกตาก่อน ลูกตา หัว สุดท้ายก็เป็นงวงที่กำลังชูอยู่นะครับ ต่อมาซอโซ่นะครับ ซอโซ่ก็จะมีหน้าตาที่ใกล้เคียงกับชอช้างนะครับ อย่างเด็กๆลองดูชอช้างหัวเป็นยังไงครับ หัวมนนะครับ ซอโซ่นะครับ หัวเป็นหยักเป็นข้อนะครับ วิธีการเขียนซอโซ่ก็คล้ายๆกับชอช้าง เริ่มเขียนจากตัวส่วนหัวมันก่อน เมื่อเขียนหัวเสร็จแล้วก็เขียนทำเป็นหัวหยักหัวแตกนะครับ เสร็จแล้วก็เขียนเป็นข้อโซ่ต่างๆ เสร็จแล้วก็ปลายโซ่นะครับ ตัวสุดท้ายคือตัวชอกระเชอนะครับ ชอกระเชอเด็กๆเขียนหัวก่อน เขียนหัวเสร็จแล้วเขียนเป็นปาก เป็นใบไม้นะครับ เสร็จแล้วก็ลากลงมายาวนะครับ ลากลงมายาวก่อนเลย เราจะเขียนแบบมอมานะครับ คือเขียนไปด้านหน้า ม้วนหัวที่2ไปด้านหน้า เสร็จแล้วก็ลากขึ้นนะครับใครมองไม่ทันไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขียนหัวก่อนนะครับ เขียนหัวเสร็จแล้ว เขียนเป็นปากนะครับ เขียนปากเสร็จแล้ว ลากลงมา ลากลงมาเลยนะครับ ลาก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 มา แล้วก็ม้วนหัวมาด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วก็ลากกลับขึ้นไป ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณครูจะทำให้ดู คือเราลากลงมาเลยนะครับ เสร็จแล้วม้วนมาด้านหน้า แล้วก็ลากกลับขึ้นไป ลากลงมาเลย ม้วนไปด้านหน้า แล้วก็ลากกลับขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวก่อนที่คุณครูจะไปนะครับ คุณครูจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันที่ 19 นี้ ก็คือวันนี้เราเรียนทบทวนของเก่านะครับ ตัวแรกนั่นก็คือกอไก่ กอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่า ขอ คอควายอ่านว่า คอ คอระฆังอ่านว่า คอ งองูอ่านว่า งอ จอจานอ่านว่า จอ สอชิงอ่านว่า ฉอ ชอช้างอ่านว่า ชอ ซอโซ่อ่านว่า ซอ ชอกระเชออ่านว่า ชอ นะครับ ก็สำหรับเด็กๆนะครับที่ยังเขียนไม่สวย ยังเขียนไม่ดีไม่เป็นอะไรนะครับ เด็กๆก็ตั้งใจฝึกฝนนะครับ พยายามนะครับ ค่อยๆทำค่อยๆฝึกนะครับ เด็กๆก็จะเก่งขึ้น ก็จะทำได้ดีขึ้นทำได้สวยขึ้นนะครับ ก็ก่อนที่ครูจะไปในวันนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะครับ สู้ๆนะครับ เดี๋ยวเปิดเทอมก็น่าจะได้เจอกันนะครับ สวัสดีครับเด็กๆ